สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 110 นะครับ มีพระสวยๆ20 รายการมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับสนใจ add ไลน์เบอร์โทรขอรูปเพิ่มเติม เบอร์โทรนี้เลยนะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละ200 บาทฟรีค่าจัดส่งนะ เริ่มในการที่ 1 กันเลยนะของ EP ที่ 110 นะครับ เป็นปิดตาอีกแล้วนะ ช่วงนี้ปิดตาขายได้แล้วก็จะปิดตามาลงเยอะหน่อย นี่นะครับ เก่ามากเลยแต่ผมรู้ที่นะครับ เดี๋ยวผมขอ นี่นะครับรายการที่1รายการที่1นะครับ รายการที่2เป็นสิงห์นะครับสิงห์โลหะทองเหลืองนะ เป็นสิงห์สามขวัญนะครับนี่ แปลกดีไม่เคยเห็น สิงห์โลหะ ทองเหลืองนะครับ รายการที่3วันนี้เป็นอันนี้เป็นไก่นะครับโลหะ ทองเหลืองเหมือนกัน เป็นหลวงพ่ออะไรนี่ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะแป๊บ ตรง แป๊บนะครับ นี่นะครับ ไม่มีเขียนอะไรนะข้างล่างนี้ไม่ใช่เป็นแค่ ลวดลายนะครับ เป็นแค่ลวดลายเป็นไก่นะครับ รายการที่4เป็นหลวงพ่อนั่งอยู่บนช้างนะครับ เขาเขียนนะแต่ผมอ่านไม่ออกนะเผื่อใครรู้จักนะนี่นะครับแปลกดี นี่นะครับ นั่งอยู่บนช้างเลย รายการที่5เป็นพระหล่อทองเหลืองนะครับเป็นพระพุทธนะนั่งบัว ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ นี่นะครับเอาโฟกัสกล้อง นี่นะครับ รายการที่6เป็นพระเนื้อชินตะกัวนะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะนี่นะครับ หลวงปู่สุข พระเนื้อชินตะกัว รายการที่7เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงลงทองนะครับนี่ เนื้อผงลงทองนะครับ เป็นพระเนื้อผง รายการที่8เสียดายนะครับอันนี้แหว่งข้างบน เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นเนื้อที่ค่อนข้างหายากนะแต่ว่า เขามีรอยกระเทาะซะแล้วครับ แต่ถ้าเอาไว้ใช้นี่ผมว่าก็คุ้มค่านะ การนี้ รายการที่9เป็นลูกอมนะครับ เก่านะแต่ผมไม่ทราบที่ไหนนะลูกอม รายการที่10อันนี้มีโค้ดเลข3นะครับ ก็ต้องตีเป็นหลวงปู่ทิมอะเนาะ ผงพายกุมารอะไรเงี้ยครับ รายการที่11ไปกันไวๆเลยนะ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่เนื้อผงนะ พระสมเด็จเนื้อผง นี่นะครับพระสมเด็จเนื้อผง รายการที่12เป็นพระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อปานนะครับขี่หนุมานนะครับนี่ ขี่หนุมาน ถือว่าทรงหนุมานนะครับ หมายเลขที่13เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระกุนะแต่ผมไม่ทราบว่ากุไหนนะครับนี่ เป็นพระเนื้อดินเนื้อหาเก่าๆเลย รายการที่14เป็นพระสังฆจายนะครับลงทองนะเป็นเนื้อผงนะครับ ลองดูเป็นเนื้อผงนะนี่ เก่าๆนะครับ รายการที่15เป็นเหรียญใบโพนะครับหลวงพ่อโสธรนะ เนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้า ปี15นะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าปี15หมายเลขที่16เป็นผ้าเนื้อผงกีบบัวนะครับ เขาเรียกว่ากีบบัวเล็กหลวงปู่โตะนะครับนี่ กีบบัวเล็กไม่มีตะกรุด หมายเลขที่17แปลกดีครับเรียกไม่ถูกครับ คืออะไรเนี่ยผมยังเรียกไม่ถูกนะถือดาบสองฝั่งเลยนะ เขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะครับ เราให้ดูพูดไม่ถูก ก็คืออะไรแต่สวยดี ก็เลยมาไลฟ์ให้ดูเผื่อมีใครชอบ รายการที่18เป็นผ้าปกทางใต้นะ เป็นผ้าเนื้อดินปกทางใต้นะครับ ปกอะไรปกนางตานะครับปกนางตา ผิดถูกไม่รู้นะครับไม่ชัวร์นะนี้ รายการที่18รายการที่19แปลเข้าไปอีก มีแพรแถบมีจาน ข้างล่างเป็นลูกอม มีจานนะมีตะกรุดมาอย่างนี้เลยนะครับมาเป็นชุดเลย ก็200 บาทเหมือนเดิม รายการที่20นี่ นอนมาเลยนะครับเป็นพระไตรญาตินะครับนี่ พระประจำวันอังคารนะนี่ เนื้อผงนะครับ สวยๆเลยนี่นะครับ ครบ20รายการนะครับขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เบอร์โทรนี่เลยนะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละ200 บาทช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ